มันเป็นคนอีสาน
มีคนชอบรู
อะไรเด้อ
รับรูไหมคะรับรูไหมคะบล็อกบล็อก บล็อก
บอกหลังโบ
บล็อกบล็อกอีกพี่เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้พี่
เออ
เออ เออแม่งปากตอกปากตอกมันนะมันอ่ะ
วับวับวับ
ปากกูถอนอ่ะปากกูถอน
วับวับ
บล็อกเฮ้ยลันลันลันตรงนี้มีรูตรงนี้มีรูคำคำ
อ่า
รูนูเทลล่าก็มีนะเนยกรอบก็มีนะ
โอ้ยไปไม่ได้
พี่บัส
ไปไม่ได
พี่บัส
เอ้เขาตีหนูเขาตีหนูเก้าเก้าแล้วเขาตีหนูเข้าไม้ก่อน
ลัน ลัน
เฮ้ยเชี่ย ยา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 
นะ
มันจะไม่ตีมัน จะดึง
ใช่
ว้ายลัน
ว้ายอิงอิงเอาอีกแล้วอิง
อีกไม่ลอยพี่กดหัวก่อนวะ
เอ อ
จบแล้ว
มีไทยครับ รอบนี้ผมพกไทย
ใครมีไทยยกมือขึ้นใครมีไทยยกมือขึ้น
โว้ย พายุจะเข้าพายุจะเข้า
เอา ผมไม่พกแล้วใครจะพก
ใครใครมีไทยยกมือ
มีผมมีผมมี
อันนั้นน้องเอาซ้ายขวานะ
แต่ว่าทุกคนต้องคิดคิดด้วยนะครับว่ามันพกไทยมามันจะไปเทอร์เลอร์หน้าเก้าอี้หรือทำอะไรเดือดๆหน้าเก้าอี้ไหม คิดเผื่อด้วยนะครับ
เออ มีคนหนึ่งเขาบอกว่าโจเซฟชอบกินข้าว
เอาของชอบของคาวๆเหรอ คิดว่าน่าจะชอบกินปลา
ไม่ ข้าว It's a cow
อ๋อคาวๆคาวกว่านี้ใช่ไหมอืมแนะนำปลาแดกปลาแดกไทยบ้านเราคาวแน่นอน
ว้าว
กินวันนี้คาวคาวยันเดือนหน้านะ
อ๋อ
มีคนเสิร์ฟนม
โอ๊ย
<laughs> เอ้าเราเรามีคนชื่อยิงคออยู่ด้วยเหรอ
ไอ้ที่ว่าที่ว่าเวลาตอนเช้าตื่นมาจะเจอเขาใช่ไหม มันข่าว
พี่
ใช่ปะ
โลโลนี่ปะโลโลนี่ปะ
<laughs> เมื่อกี้พี่เบิร์ดพูดอะไรนะพี่
โลโลโลนี่ปะ
อะไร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 
อะไรวะ
ข่าวข่าวข่าว
ไม่รู้คิดมากคิดมากพี่เบิร์ดคิดมากหูแว่วแหละหูแว่ว
อะไรก็ไม่รู้
โลโล
สวนสนุกและก็สวนสนุก
อุ๊ยเกิด เกิดหลังบ้านสองชั้นเลย โอ้กระตุก
เกิด
บ้านของ
ฮะไอ้กระตุกอีกแล้วฮะ
เกิดมามุนเอ้ยไอ้ถุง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 
ไอ้ทุง
เดินไปไหนอะ
อันหนึ่งโอ้ยไกล
โอ้ใช่ใช่อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งกำลังกำลังเดินไปหลังบ้านสองชั้นนะ
อือ
หลังบ้านสองชั้น
อ้าว
ถอนถอนถอน
ระวัง
ไอเป็นโลไอ
ถอนถอนถอน
อิงอิงแกงพี่อะ ทำไมอิงแกงพี่อะ
พี่มีทางขึ้นสถานีหนึ่งให้นะตรงกล่องอ่ะ
ทำไมอิงทำพี่อย่างเงี้ย
เชื่อดีกว่า
อิงทำไมกับพี่เงี้ย
ปั่นดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เอาพี่
เครื่องมันเครื่องโอ้สบายจังเลยน่ะเกมนี้ไม่มี hunter เดี๋ยวฉันไปตายตอนท้ายทีเดียว
เชฟชอบ
เจอพี่ละแม่งไม่สบายละ
เฮ้เฮ้คนนั้นน่ะ
เฮ้ยฉันอีกแล้วเหรอ
รับรับหน่อยรับแอดหน่อยรับแอดหน่อย
เบอร์เธอเลยจะได้ยิน
อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้รันไอ้รันถอยไอ้รันถอยเคมันมาเค
รับเลยรับ เฮ้ยเดี๋ยว ที่นี่ที่ไหน
เคมันมาเคเคมันมา
ที่นี่ที่ไหน
มันมาจริงเคมันมาจริงเค
ว้ายที่นี่ที่ไหน พี่
เคเว้ย พี่ส่องอยู่พี่ส่องอยู่ส่องให้แม่งเหมือนกบสั่งให้มันเหมือนกบ
โอ้ส่องเป็นกบเลยคนเรา
อ๋อเออใช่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 
ไม่สนใจเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เขามาเอาหนูแปดเออ
เฮ้ย มันไม่เอาพี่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 
พี่
ไม่เอาไม่เอาแล้วแหละพี่
พี่
เออ
พี่เขาขึ้นลา เขาเครื่องข้อยเด
มันไปตีมันไป้ตีโฮลีโฮลีคีมันไปตีโฮลีคีเอ้าไม่ตีเอ้า
น้องบอกแล้ว ไม่เห็นน้องหรอกน้องเรียน
เอ้าไม่เห็นตีเลยพี่
มันกลับไปฐานีสามว่ะ
เอ้า
กลับไปฐานีสามไม่รู้
ยังวะ
ไปไหนไม่รู้
นั่นแหละสิ
ว่าแต่
กลับไปฐานีสาม
พี่ก็ตั้งวาร์ปโคตรใกล้เลย พี่ พี่
ก็ไม่รู้ว่าก็นึกว่าอยู่ในในเต็นท์อะตอนแรกอะไม่รู้
เฮ้ยได้อยู่
อ๋อไม่ น้องอยู่ตรงตูดพี่อะ
ไม่รู้
ว่าแฟนมีเอาไม่รู้
ไม่รู้ไปไหนไปสามไปสี่อ่ะประมาณนั้นอะ
หายไปไหนอะ
ไม่รู้เขาไม่อยากมาถามได้ไหมเขาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้
ก็บอกอยู่ว่าไม่รู้ใช่ไหม
เออ
<coughs>
เอ้า
หายวะ
ฉันผิดเองที่มองหน้าเธอมากไป
หาย อะไรวะ
เอ้า หายจริง
มาส่งฉัน เธอก็มาส่งฉัน ไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้เจ๊
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อ๋อ
แสดงว่าอยู่กับอิงไม่ได้สักพักใหญ่แล้วแหละแต่เราไม่รู้เราไม่ได้ยิน
<laughs>
ชัด คุย walkie talkie
ใช่อยู่หลังบ้านสองชั้นหลังบ้านสองชั้น
เออ มันมันไออิงมันอมไมค์อยู่เมื่อกี้
คุย เหมือนคุยอะไรนะ วิทยุสื่อสารกันอยู่อะแป๊บหนึ่งนะ
เออ
อยู่หลังสองชั้นจริงมันหายไปไหนไม่รู้
เออ ป. ป.
โอ้อยู่กับน้องอยู่กับน้องใช่ไหมใช่
หนึ่งเรียกป. สอง
เออโอเคโอเคโอเค
ไหมใช่ไหม
ป. หนึ่งเรียก ป. สอง ได้ยินแล้วตอบด้วย เดี๋ยวตกลงได้ยินไหม
แต่เดี๋ยวก่อนหากโทรมาภายในนาทีนี้
คุณจะได้ฟรีทีวีไดเรก ขอนำเสนอ
ไปละค่ะ แม่มาไอพ่อมา
เฮ้มานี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 ้มาอะไรนี่มาอะไรนี่มาอะไรนี่
ไอ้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 ไอประตูนะไอ้ไม่ใช่ไอ้ตรงเครื่องนั้นน่ะใกล้เสร็จแล้วนะ
โอ้ Holy moly macaroni
โอเคโอเคโอเคโอ
รอดิ
ทำไมเขามาหาข้อยอะ
เคโอเค
พี่เบิร์ด
ทำไมเขามาหาข้อยอะโอ้ย
ฮิวอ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 
หิวพี่หิว
ไอ้มันมันไล่มันไล่เดิมเดิมมันไล่มันไล่มันไล่
ไล่ใครวะพี่
มันไล่รันมันไล่รันไล่รัน
โอ้โหก็มาดิพี่มาแล้ว
ไล่หนูไล่หนู
<laughs> ก็บอกว่ามันไล่ไปตรงไหนอะ
รอรออะไรก็มาเลยนี่ก็บอกไล่จะไปรู้แล้วมันไล่อะไร
<laughs>
โอ้ นี่ fucking shit โอ้ย ห้องนี้อะ
โอ้ยหยาบคาย
แผลเนี่ย
พูดจาไม่พอเลย
หยาบคาย
ก็แปด
หนูไม่ได้หยาบคาย
คายหยาบ
คน
เออใครอยาก
อืม หนูไม่ไม่ได้หยาบคาย หนูก็เหมือนกับผู้เสื้อ เออ
เออเอาดิวะ
ประตูเล็กประตูใหญ่มีให้หมดนะประตูเล็กข้างๆประตูใหญ่ก็มีนะ
เออ
รอเปล่าจ๊ะ
โตเกียวในคลับนะคะเออล่าก็มีนะเอาเปล่า
อุ๊ย เขา เขาจะตีน้องให้ได้เลยอะ
ฟีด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 
เฮ้ยลูกไฟมหานคร
เราอยู่ไหนเราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
หนูอยู่ อยู่ตรงกรงสิงโต
โอเค
โอ้ไกลไกลไกล
กรงสิงโต โตมาก ๆ เลย
ตรงกลางมีรูให้สองรูเลยนะอ้าว
ไม่รู้โตเท่าไร
โอ้ไม่ทัน
หนูมองไม่เห็นลูกไฟ มองแต่ด้านหลัง
เอ
เขาลากขาหนู
อ
เขาลาก
เขาลากขาด้วย
เป็นเบนเป็นเบนเป็นเบนบ้านนี้เป็นเบนบ้านนี้เออสองให้อยู่สองให้อยู่
ขาดเครื่องขาดเครื่องเดียวขาดเครื่องเดียว
พี่มาช่วยด้วยพี่
กูอยู่เฮ้ยมันจะตัวทอง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดรอรับพี่เบิร์ดรอรับพี่
เอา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 ดิเอาดิเอาดิสักทีดิแม่
มาดิมาดิมาดิ
เขาฉุดหนูจะเข้า
เดี๋ยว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 
เข้าห้องวีอย่างเดียว
เอาให้ใครดีวะคนไหนวะคนไหนมารับวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตีเด้อ
ไปลันมีสองรูให้เลือกใช้
รันไปไหนแล้ว เออ
เออรูนูเทลล่าก็มีนะ
เออ มาซองมาซองโยมาซองโยมาซองโย
เออ
เงืดเงืดทำอะไรต้นไม้มาไล่ต่อมาไล่ต่อมา
ไอเทมหมดแล้ว
เออ
ไล่ต่อ อีกกดเครื่องหน่อยอีกกดเครื่องหน่อย
อิงเร็วกว่านี้อิง
โอ้ว้าหมดพอดีกำลังจะไปว้าทุกคนรันกำลังจะไปว้า
ตรงไหนเด้อเอ้ยไม่ใช่ตรงตรงไหนนั้นโอ้แม่งหมุนไปหมดแล้วกู
อยู่ตรงไอ้ม้าม้า
มีอีกรูนึงอยู่นะไม่เห็นได้ยังไงวะ
นี่นี่แบบนี้แบบนี้
หลุมสไลเดอร์หลุมสไลเดอร์
รูรูตรงข้างหลังพี่มีรูข้างหลังพี่มีเดี๋ยวพี่บล็อกให้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู
อ่าเป็นคนเป็นคนชอบมันเป็นคนอีสาน
มีคนชอบรู
สไลเดอร์สไลเดอร์
รับรูไหมคะรับรูไหมคะบล็อกบล็อก
อะไรอีก
หลัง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 
บล็อก
หลังโย
บล็อกบล็อกอีกพี่
รอมารอมา
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้พี่
เออ
เออ เออแม่งปักต่อปักต่อกูก็หน้าด้านอะ
วับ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 
ปักกูถอนอะ ปักกูถอน
วับวับ
บล็อกเฮ้ยลันลันลันตรงนี้มีรูตรงนี้มีรูคำคำ
มามามาไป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 
รูนูเทลล่าก็มีนะเนยกรอบก็มีนะ
เอ้ยไปไม่ได้มันติดอยู่กับนี้
พี่บาส พี่บาส
ให้เขาตีหนูให้เขาตีหนูเก้าเก้าแล้วให้เขาตีหนูเข้าไม้ก่อน
ลัน ลัน
เฮ้ยเชี่ย อยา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 
ฮะ
มันจะไม่ตีมันจะดึง ตีมันจะดึง
ใช่
ว้ายลัน
อิงอิงเอาอีกแล้วอิง
อิงไปลอยพี่กดหัวก่อนวะ
เออ
อิงอิงจะฆ่าพี่อิง
เดี๋ยว แต่เดี๋ยวก่อน
ไอเด็กนี่หนังฆาตกรรม
แต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
หาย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 
ก็แพ้
หายนี่คือไปไหนหายนี่คือไปไหน
เอออยู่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  หายไปฐานดีสี่
ห้าสี่เหรอชิบหายมันเจอกิว
เยส เจอยัง
เจอแล้วพี่เจอแล้ว รับรับ เคปไหมคะ
เราเราไปรูปป่ะเราไปรูปป่ะเราไปรูปป่ะ
รับเคปไหม
ไม่มีพี่หมด
ไม่มีแล้ว
คะ
หมดสิ้นทุก item
ต้องเปิดกล่องต้องเปิดเอ้ยต้องเปิดตูเปิดตูเปิดตู
พี่เปิดพี่เปิดพี่เปิดน้องเปิดกล่องไม่มี item แล้วพี่
รับเคปไหมคะเนยถั่วก็มีนะเอาไหมคะ ไปไหนแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยทำไมหัวใจ
เอาหายอีกแล้วเหรอ
เต้นแรงหน้าแดงทุกท
อ่าแรง
เฮ้ยีเฮ้ยไม่ปลดล็อก skill ขั้นสุดเหรอ
ไปไหนอะ ยังค่ะยังไม่
ไม่มีล็อกเออ
เขาเดินกิ้งหัวใจ
อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยเกือบเฉียดหอยไป
เจอยังเจอยัง
เฮ้ย
นิดเดียว
เฮ้ย
น้องได้น้ำเหม็นน้องได้
เบนเมนกงสิงโตนะเว้ย
แล้วไงพี่พี่พูดกับใครอยู่พี่
เออเอาเดี๋ยว ใครวะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เบดเมนก็บ้าแล้วเบดเมนสุพรรณโอ้เลอะเทอะคนเรา พี่พูดกับใครอยู่เนี่ยพี่
เฮ้ย เปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ย
อ่า
เปิดอะไรอะ
เออเออจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พี่ว่าพี่พูดกับใครอยู่นะ
เออเขาออกกันหมดแล้วเนี่ยเหลือเองกันแหละ
พี่แป๊บนึง
พี่อยู่ไหน
อยู่สถานีหนึ่งแป๊บนึง
โอ้ เฮ้ยมันอยู่มันอยู่สี่
โชคดีนะพี่
เปิดยังเปิดยังเปิดยัง
เปิดหนึ่งอยู่เปิดหนึ่งอยู่
ตาแดงตาแดงแป๊ดตาแดงแป๊ด
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไม่แกล้งไม่แกล้ง
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อยตกลงมันเอาเทอะไรมาวะ
เขาส่งเลยอ่ะเขามาส่งเลยอ่ะแบบไปเถอะ
ไม่รู้ ริปเปอร์อย่างเดียวเลยเหรอ
ที่แน่ๆเขาไม่ซื้อเขาไม่ซื้อเคปโตเกียวคิวเลยคิวไปแล้ว
มาแล้วเนี่ย
เอ้ย พี่กำลังขายของ
รับโตเกียวไหมคะ
โตเกียวในกล่องไหมคะ อร่อยนะ
ไปแล้ว ขอโทษหนูแค่อยากขายโตเกียว
สวัสดี Good morning ค่ะ น้องถุงเอาเอาเอาทองมาแต่เขาไม่ใช้ด้วยนะประเด็นรันก็นึกว่าเขาวิ่งมาเหมือนกันใช่เขาตัวทองมาแต่เขาไม่ใช้
เอ้าเหรอ ลืมกดหรือเปล่า
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ